สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2564 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายน เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงปักษ์แรกของเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภมีไหม พร้อมตัวเลขนำโชค แต่ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อค่ะ เข้าไปที่เพจของมาดามดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ สำหรับศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่นะคะ มาดามคิดค้นขึ้นมาเองคือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน สนใจก็สมัครเรียนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายนจะได้รับส่วนลดค่าเรียน 1,000 บาทนะคะ มาดามเปิดสอนวันที่ 8 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 นี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์ เริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เรียนกันทั้งหมด 6 ครั้งจบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้ 2 ภาษา มาดามสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์แห่งเดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็ทัก inbox มาคุยรายละเอียดกับมาดามได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ มาดูกันนะคะว่าการงานการเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภจะมีไหมนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส พร้อมให้ตัวเลขนำโชคด้วยนะคะ ชิ้นแรกได้ 97 89 00 16 และ 90 เอ้ย ขออภัยค่ะ 80 ตัวเลขนำโชคมาดามจะให้ทั้งหมด 5 หมายเลข แต่ก่อนอื่นมาดามต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นวิทยาทานนะ และมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน ซึ่งคุณก็ไปจับคู่เอาเอง สำหรับใครที่ทำบุญมามาก เคยมีบุญเก่าสะสมมา ก็อาจจะจับคู่ได้ถูกคู่หรืออาจที่จะได้ถึง3ตัวเลยทีเดียว มันก็ขึ้นอยู่แต่วาสนาของแต่ละคนเนาะ คนเราทำบุญมาไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นอย่ามาดราม่าใส่มาดามนะคะ มาดามให้เป็นวิทยาทานเฉยๆ เผื่อบางทีว่าถ้าคุณมีโชคลาภ แล้วเผอิญว่าไม่มีเลขในใจมาดูเลขของมาดามแล้วมันโดนใจก็อาจที่จะส่งผลทำให้คุณถูกได้ เพราะมาดามไม่ใช่นักใบ้หวย แต่ก็ให้เป็นวิทยาทาน แต่ก็เข้าทุกงวดเหมือนกันนะคะ ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสตัวเลขนำโชคก็มี 83354 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงของ ปักแรกเดือนเมษายนเนี่ย เขาบอกเลยนะ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์สักนิดนึง หัวเสียง่าย หัวร้อนง่ายนะ อารมณ์หงุดหงิดแปรปรวนง่ายเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะ มีเรื่อง <laughs> ขออภัยค่ะ มีเรื่องเครียด เรื่องกังวลอยู่ในใจ อยู่ในสมองตลอดเวลา โดยที่บางทีเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เรื่องที่เราเครียดหรือเรากังวลเนี่ยมันคือเรื่องอะไร แต่มันเหมือนสมองเราไม่โล่ง มันไม่โปร่ง มันมีเรื่องหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้อารมณ์ของคุณแปรปรวน โดยเฉพาะว่าถ้ายิ่งใครเป็นวัยทองแล้วด้วยยิ่งส่งผลหนักเข้าไปใหญ่ สำหรับใครที่อายุ 45 อัพ หรือ 40 ต้นๆนี่ก็เริ่มแล้วนะของอาการวัยทอง มันจะเริ่มมาเยี่ยมเยียนคุณละ และอารมณ์ของคุณก็จะแปรปรวนง่าย แต่สำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ถามว่าแปรปรวนได้ไหม แปรปรวนได้ และต้องระมัดระวังคำพูดของเราด้วย เราอาจจะพูดจารุนแรงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มันจะส่งผลทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้จากอารมณ์ของเรา อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า <coughs> เครียดง่ายไปสักนิดนึง อะไรเข้ามากระทบจิตใจนิดๆหน่อยๆก็เก็บเอาไปเครียดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนนี้เรามาดูเรื่องการงาน การงานของคุณอาจจะเป็นงานจ็อบนะ ถึงจะดีสำหรับใครที่ตกงานอยู่ยังไม่มีงานทำ คิดว่าอยากจะมีงานจะได้งานไหมหางานอยู่ งานในช่วงนี้ยังต้องรอไปก่อน ยังไม่ได้อย่างที่ใจปรารถนา แต่จะมีงานจ็อบเข้ามา ไม่ได้เรียกว่า เราไม่มีซะเลยทีเดียว มีเหมือนกัน แต่มันเป็นงานแค่ชั่วคราวนะคะ อาจจะโดนเรียกใช้เป็นบางครั้งบางคราว หรือสำหรับใครที่มีงานอีเวนต์ อาจจะมีงานอีเวนต์เข้ามา หรือมีงานเขาเรียกว่าเป็นงานที่เรียกว่า จ้างเราเป็นแค่เพียงจ็อบสั้นๆเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปหวังหรือว่าไปคาดหวังว่าเราจะได้งานประจำหรือได้งานที่มั่นคงไปเลยในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสำหรับเรื่องการงาน แต่คุณจะมีงานฟลุกๆเข้ามานะฟลุกเข้ามาแบบบางทีที่เรียกว่าเราไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเราไม่ได้คาดหวังเอาไว้ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เรียกใช้เรียกให้งานเราแต่เป็นเพียงแค่เพียงงานจ็อบอย่างที่บอกไปแล้วในข้างต้นนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ทีนี้อ่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบอกได้เลยว่าถ้าคุณมัวแต่นั่งนั่งนอนนอนรอบุญวาสนาคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะ ในที่นี้เขาบอกว่าคุณต้องกระตือรือร้นและตะเกียกตะกายที่จะเข้าไปหางาน คุณถึงจะได้ แต่ถ้าคุณนั่งรอบุญวาสนาบอกได้เลยว่า คุณจะไม่ได้อะไรเลย แล้วก็งานแล้วมันจะส่งผลทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยหงุดหงิด แล้วทำให้เวลาที่มีลูกค้าติดต่อเข้ามา หรือมีใครติดต่อเข้ามาเนี่ย แทนที่คำพูดคำจาของเรามันจะดูราบรื่นและน่าฟัง มันกลายเป็นว่าไม่ค่อยน่าฟัง ไม่ค่อยดึงดูดทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่น่าพูดคุยด้วยไม่น่าทำธุรกิจกับเรานะคะ ดังนั้นนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสถ้าใครที่ทำงานอิสระหรือทำอาชีพส่วนตัวก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้ด้วยว่าคุณอย่ามัวไปจมปลักอยู่กับภาวะเศรษฐกิจ หรือภาวะการงานของคุณในตอนนี้ทำให้มันผ่านๆไปนะคะ กระตือรือร้นไปทำไปเรื่อยๆทำแบบไม่ต้องคิดว่าโอ๊ยทำไมมันได้แค่นี้ เราคิดว่าชีวิตเราอยู่รอดได้เป็นพอแล้ว ในช่วงนี้ในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แล้วคุณถึงจะรอด แต่ถ้าคุณจะไปคาดหวังตั้งเป้าหมายไว้ว่างานมันจะต้องได้ดี มันจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ คุณจะผิดหวัง แต่ถ้าคุณไม่คาดหวังอะไรแล้วคุณตั้งหน้าตั้งตากระตือรือร้นในการทำงาน บอกได้เลยว่าคุณจะมีงานเข้ามาโดยไม่คาดหวัง โดยไม่คาดหมายนะคะ ไม่ใช่โดยไม่คาดหวังขออภัยค่ะ โดยไม่คาดหมายเลย แล้วก็จะได้มาแบบฟลุกๆด้วยนะคะ บางทีผู้หลักผู้ใหญ่จะนึกถึงเรา แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ก็ให้ระมัดระวังอารมณ์มีโอกาสที่จะทำให้คุณตกงานได้ จากการแปรปรวนของอารมณ์ของคุณ หรือแม้กระทั่งอารมณ์ของเจ้านายก็ว่าได้ หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็ต้องระวังการแปรปรวนของอารมณ์ลูกค้าได้ด้วย บางทีลูกค้าอาจจะมาจู้จี้จุกจิกกับเราจนเราบันดาลโทสะหรือเราโมโหขึ้นมาแล้วจะทำให้มีปากเสียงกับลูกค้าทำให้เราเสียลูกค้าดีๆไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างบางทีอาจจะเป็นลูกค้าที่เรียกว่าจู้จี้จุกจิกหน่อยแต่เขาเป็นลูกค้ารายใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง รายได้ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสทั้งรายรับและรายจ่ายนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกในตอนต้นว่าถ้าคุณกระตือรือร้นเนี่ยรายได้คุณไม่ขาดมือหรอกมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ในที่นี้มองว่ารายได้ของคุณเนี่ยจริงๆมันก็โดดเด่นอยู่นะมันก็มีที่จะเข้ามาเพียงแต่คุณเองเนี่ยไม่ค่อยกระตือรือร้นนะคะอาจจะแบบว่าขยันเป็นพักๆฉันนึกขยันฉันก็ทำฉันไม่อยากทำอะไรฉันก็อยู่นิ่งๆเฉยๆเหมือนเป็นคนรอบุญวาสนา มันจึงทำให้รายได้ของคุณเข้ามาแบบไม่สม่ำเสมอ มีบ้างไม่มีบ้าง พอใช้บ้าง ไม่พอใช้บ้าง เพราะฉะนั้นรายจ่ายโดดเด่นเลยทีเดียวนะ รายจ่ายมาจากอะไร รายจ่ายมาจากการดูแลนะคะ ดูแลคนในเขาเรียกว่า คนในครอบครัว หรือคนที่คุณจะต้องคอยดูแลเอาใจใส่อย่างเช่นบุตรหลาน คนที่เรารักนะคะ คุณยังมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ แล้วยังไม่พอยังจะมีค่าใช้จ่ายของตัวเราเองที่เรียกว่าเราอยากได้อะไร ถ้าสมมติเมื่อไหร่ที่รายได้คุณเยอะปุ๊บเนี่ย คุณจะใช้จ่ายโดยไม่นึกถึงว่า วันข้างหน้าหรือถัดจากนี้ไปไม่รู้รายได้เราจะมากเท่านี้หรือเปล่า แต่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วคุณอยากได้คุณไม่เบรกไม่ยับยั้งชั่งใจ คุณจะใช้จ่ายอย่างเต็มที่ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสจึงมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า เงินขาดมือนะคะ เงินขาดมือแน่นอนมาจากการที่คุณไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะ ขยันเป็นพักๆ ขยันเป็นช่วงๆ มันจึงเหมาะกับการที่ทำงานแบบเป็นจ็อบมากกว่าที่จะทำงานประจำ เพราะถ้าทำงานประจำแล้วก็จะมีความรู้สึกทำแบบสังกะตายนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ทีนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบอกได้เลยว่าบางทีรายได้ของเราที่เข้ามาตรงนี้ ต้องพยายามแยกเก็บให้เป็น ถ้าคุณแยกเก็บไม่เป็นคุณอาจที่จะไม่มีเงินเหลือ และอาจที่จะไม่พอใช้ได้ด้วยนะคะ เรามาดูถึงเรื่องความรักกันดีกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส สำหรับคนโสด คนโสดบอกได้เลยว่าก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักอาจจะเจอคนที่เด็กกว่า หรืออาจจะเจอคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กที่เราจะต้องมาคอยดูแลเจอคนเอาแต่ใจตัวเอง แต่เป็นความรักที่ยังไม่น่าที่จะเรียกว่าความรักได้นะคะ เป็นการทดลองคบกัน เป็นการที่ว่าทดลองพูดคุยทดลองคบกันดูก่อน อย่าเพิ่งไปปักใจหรือว่าตัดสินใจว่าเราจะรักเขา เพราะมันมีเกณฑ์ของการที่จะอกหักผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นได้ คุณจะเจอคนที่มีนิสัยสดใสร่าเริงลั้นลาไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมาคบคุณแบบว่าแค่เพียงชั่วครู่ชั่วคราวแค่สนุกสนุกอาจจะมาพูดเตาะไปเตาะมา อย่าลืมนะคะว่า <coughs> บางทีเนี่ยคนที่คุยสนุก คนที่ทำตัวน่ารักเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำตัวน่ารักแต่เฉพาะกับเรา เขาก็ทำตัวน่ารักกับทุกๆคน ดังนั้นเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีคนเข้ามาเยอะ ในที่นี้จึงเตือนของผู้ที่เกิดวันพฤหัสไว้ว่า ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่าให้แค่เพียงลองคบลองคุยดูก่อน อย่าเพิ่งไปปักใจหรือตกลงปรงใจอะไรแน่นอน ให้มันข้ามผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันยังเป็นความรักที่ไม่แน่นอน ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว หรือมีคู่ครองอยู่กินด้วยกันแล้ว ให้ระมัดระวังนะ ถ้าใครที่ไม่พร้อมที่จะมีลูก มีเกณฑ์จะท้องได้ด้วยนะคะ ท้องแบบไม่คาดฝัน ท้องแบบว่าไม่ได้ตั้งใจ แล้วมันจะก่อเกิดปัญหาให้คุณเครียดหนักยิ่งกว่าเดิมนะคะสำหรับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสแต่สำหรับใครที่ต้องการที่จะมีลูกก็มีเกณฑ์ของการที่จะมีลูกได้มีโอกาสที่จะท้องได้หรือสำหรับใครที่มีลูกยากหรือไม่มีก็ในช่วงนี้ก็หมายถึงว่าความรักของคุณอาจจะตะมุตะมิกันไปเที่ยว ไปพักผ่อนหย่อนใจยิ่งเป็นช่วงของ ไฮซีซั่นนะคะเพราะว่าเป็นช่วงปักแรกของเดือนเมษาวันหยุดเยอะมากไหนจะสงกรานต์อีกก็อาจจะมีการไปเที่ยวเตะกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะอาจจะเป็นการที่พากันดูโปรแกรมว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันดีอาจจะเป็นการไปเที่ยวไปขึ้นเขาไปดูธรรมชาติหรือไปเที่ยวน้ำตกอะไรแบบนี้นะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพของผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันบ้างผู้ที่เกิดวันพฤหัสระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะจากยวดยานพาหนะได้ด้วยนะคะหรือว่าอุบัติเหตุหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นทุกคนนะอันนี้ดูแบบรวมๆนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราระมัดระวังไว้มันก็จะดีกว่าแต่ถามว่าคนเราจะมีอุบัติเหตุป้องดูหมอแล้วจะป้องกันได้เหรอมันไม่ใช่มันจะทำให้หนักเป็นเบาได้ด้วยการที่เรียกว่าก็ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ซะอย่างเช่นว่าไปทำบุญโลงศพไปบริจาคเลือดไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อให้มีเรื่องเลือดตกยางออกหรือใครมีเกณฑ์ที่จะศัลยกรรมนะคะศัลยกรรมใบหน้าหรือศัลยกรรมส่วนไหนก็ตามมันก็ต้องมีเรื่องเลือดตกยางออกแต่ขอให้เป็นเดือนเมษานะในช่วงเดือนเมษาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15เนี่ยถ้าคุณไปทำซะมันก็จะพ้นเกณฑ์เรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้นะคะ และอีกอย่างก็ให้ระวังเกี่ยวกับว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ระวังมดลูกรังไข่ทรวงอกนะคะเต้านมแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าระบบประสาทกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับนอนไม่เป็นเวลาระวังเส้นเลือดในสมองระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยนะคะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคไตเบาหวานนะคะ อย่ากินของหวานมากเกินไปอย่ากินของเค็มมากเกินไปจะส่งผลทำให้คุณเดือดร้อนในวันข้างหน้าได้นะคะอะไรที่มันเป็นการที่เรียกว่าล่อแหลมกับสุขภาพคุณก็ควรจะเลี่ยงๆซะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสำคัญของทุกวันที่ต้องการอยากรู้ก็คือโชคลาภจะมีไหมนี่ก็ใกล้ที่จะ มันก็วันที่1ถึงวันที่15นะทุกคนก็ใฝ่ฝันมองวันที่1เมษาว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีโชคลาภไหมในที่นี้มองว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่มีโชคลาภมาจากเซนส์ของคุณนะคะหรือว่าถ้าคิดว่าจะได้โชคลาภก็ถ้าเกิดไปซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ไปซื้อกับเด็กนะคะเด็กจะให้โชคแต่ถ้าเกิดว่า คุณเองเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ดังนั้นบางทีเนี่ย มันจะมาจากเซนส์ของคุณ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนที่ เวลาที่จะเล่นแล้วไม่เล่นน้อยๆ มาดามยังเตือนว่าในที่นี้ไม่ได้บอกว่าคุณจะมีโชคลาภแล้วได้ลาภก้อนใหญ่นะ แต่เขาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้ แต่ไม่ได้ขึ้นมาว่าอุ๊ยคุณจะได้ลาภก้อนใหญ่ เพราะมีเกณฑ์ว่าได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆ เป็นการเสี่ยงโชคที่ได้มาจากเซนส์ของคุณเอง ถ้าบังเอิญว่าเซนส์ของคุณบอกแล้วมันเลขมาตรงกับมาดามคุณก็ซื้อ แต่ถ้าเซนส์ของคุณบอกแล้วเลขไม่ตรงกับมาดามคุณก็ไม่ต้องซื้อเลขของมาดาม อันนี้มาดามให้เป็นวิทยาทานสำหรับใครที่ไม่มีเลขในใจแล้วอยากจะเล่นนะคะ แต่ถ้าบอกว่ามีโชคลาภก็อาจจะมีโชคลาภมาบ้าง แต่อย่าไปทุ่มเทโอ้ว่ามาดามดูไว้ว่าจะมีโชคมาดามไม่ได้บอกนะคะ ว่าคุณจะมีโชคก้อนใหญ่ เพราะว่าการที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่มันต้องดูวันเดือนปีเกิดนี่เราดูแค่เพียงวันอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรก็อย่าสุ่มเสี่ยงจนเยอะเกินไป อย่าไปทุ่มจนเยอะเกินไป ซื้อตัวหนึ่งเป็นโอ้โหทีหนึ่ง 3,000 2,000 5,000 หรือบางคนเล่นทีหนึ่งเป็นหมื่นๆ เวลาถูกสมมติเล่นสัก 20,000 30,000 แต่ถูกมา10,000ถูกมา10,000เนี่ยโอ้โหชาวบ้านดีใจโอ้โหโชคดีจังเลยถูกหวยเป็นหมื่น แต่ไม่รู้หรอกเราเล่นตั้ง 20,000 30,000 นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไอการถูกของคุณน่ะกับไอการซื้อเนี่ยบางทีมันไม่ balance กันเสียมากกว่าได้ซะอีกด้วยซ้ำไป ดังนั้นน่ะในที่นี้ถึงบอกว่าอย่าไป เขาเรียกว่า อย่าไปงมงาย หรืออย่าไปฝังจิตฝังใจกับสิ่งที่ ตัวเลขอย่าไปฝังจิตฝังใจกับเรื่องตัวเลข หรือการเสี่ยงโชคมากเกินไป การทำมาหากินนี่แหละ แน่นอนที่สุดนะคะ ก็ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเท่านี้แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ